สวัสดีนะฮะ น้องๆหนูๆผู้ชื่นชอบใน Dandy's World ทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีเซอร์ไพรส์กันมาขนาดนี้กับอัปเดตใหม่ของ Dandy ก็เจ้าตัวที่มีชื่อว่า Yatta เฮ้ยเราก็นึกว่าจะมีอัปเดตตัวใหม่มาช่วย Easter egg ซะแล้ว แต่ไม่ใช่ไว้ฮะมีหนึ่งตัวให้เล่นก็ยังดี <laughs> ก่อนที่เราจะไปซื้อ Yatta กัน เรามาดูกันก่อนดีกว่าฮะ ว่าเขา request อะไรกันบ้าง โอ้โหไม่ได้พูดคำนี้นานมาก สาม หัวข้อด้วยกันสำหรับคนที่ต้องการ Yatta ไปครองนะฮะ หัวข้อแรกทุกคนต้องมีทั้งหมด สองพัน น้ำหมึกด้วยกัน หัวข้อที่ สอง อันนี้คงจะยากนิดหน่อยสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ว่าผู้เล่นเก่าน่าจะ easy เลยแหละ เพียงแค่ต้องมีตูนสะสมไว้ครบ สิบห้า ตัว ก็พอแล้ว และข้อสุดท้ายต้องเก็บ research ของ Twisted Yatta ให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน หากทุกคนทำครบ สาม หัวข้อแล้ว เราไปดูที่status ของ Yatta กันบ้างดีกว่า ด้วยความที่เขาไม่ใช่ตัว main นะฮะ ก็เลยมีทั้งหมด สาม หัวใจด้วยกัน ส่วนค่า skill check นั้นจะอยู่ที่ระดับพื้นฐานนะฮะ คือ สาม ดาว Movement Speed นี่เกินฝ่าพื้นฐานมานิดนึง สี่ ดาวนั่นเอง ส่วนค่า stamina ของ Yatta เรียกได้ว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเอามากๆเลย มีเพียงดาวเดียวเท่านั้น <laughs> ไม่ใช่สายตัวล่อใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย ส่วนค่า stealth นะฮะ อันนี้ก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะ แต่ต่ำนิดเดียวอยู่ที่ สอง ดาว และค่าสุดท้ายนะฮะ ที่มีมากถึง ห้า ดาวด้วยกัน Attention Speed นั่นเอง ความไวในการปั่นเครื่อง ห้า ดาวเลยนะ สุดยอดโลปั่นเครื่องเป็นเนี่ย มาในส่วนของ ability เพียงหนึ่งเดียวของ Yatta กันบ้างนะฮะ มีชื่อว่า Piñata Party นะฮะ เป็นประเภท Passive โดยเขาได้เขียนไว้ว่าจะทำการสุ่ม drop candy ทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกัน หากทำการปั่นเครื่องเสร็จ และสุ่ม drop สี่ candy หากโดนงับนั่นเองนะฮะ ก่อนที่จะซื้อกันอีกนิดนึง ขอเติมข้อมูลหน่อยไปอ่านมาแล้วมันแบบอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ โดยที่มาของคำนี้มันจะมาจากเจ้ารูปนี้แหละฮะทุกคน ใครเคยเห็นบ้าง มันจะเป็นคล้ายๆกับม้าหรือของเล่นอะไรก็ตามแต่ที่สร้างขึ้นมาและข้างในจะยัดไว้ด้วย candy มากมาย และให้เด็กๆได้ปิดตาแล้วก็ฟาดกันในช่วงเทศกาลนั่นแหละฮะ ของบ้านเราน่าจะไม่มีแหละ แต่ถ้าเกิดเป็นของเมืองนอกน่าจะพอเห็นกันอยู่บ้าง นี่ Yatta มันสวยมากเลยอะทุกคน อ้าวมีเพื่อนด้วยว่ะสวัสดีคู่แฝดเรา <laughs> อุ้ยอุ้ยขยับด้วยเหรอแอนิเมชันอย่างดีอะว้าว ส่วนข้างในนี่คือบรรจุไว้ด้วย candy สินะ นี่ฟันเคี้ยวด้วยว่ะ แล้วเจอแต่ Yatta เต็มไปหมดเลยฮะ วิธีในการเข้า Discord ก็ไม่ยากเลยนะฮะ ทุกคนเพียงแค่เลื่อนมาใต้คลิปของผม จะเจอร้าน Bew PaKorn Shop อยู่ ซึ่งใต้ร้านลิงก์ Bew PaKorn Shop จะมีลิงก์ Discord อยู่นะฮะ ให้ทุกคนกดคลิกลิงก์ไปที่ Discord นั้นได้เลย ในทันทีที่กดเข้ามาหน้าแรกที่ทุกคนจะเจอก็คือหน้านี้นะฮะ ให้ทุกคนเลือกเพศของตัวเองให้เรียบร้อยนะว่าเป็นเพศชาย อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนจะอ่านก็ได้ หรือถ้าไม่อ่านก็กดเสร็จสิ้นไปก่อน ในทันทีที่มาถึงหน้านี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนไปทางมุมซ้ายของจอ ทุกคนจะเห็นคำว่ายืนยันตัวตนใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่อันนี้ และก็จะเจอหน้าเจ้าตัวนี้อยู่ป๊อปปี้กับคำว่ายืนยันตัวตนข้างล่างสีเขียวให้ทุกคนกดไปเลยฮะทุกคนก็จะเจอเข้ากับหน้าอันนี้นะฮะคือหน้ายืนยันตัวตนให้ทุกคนกรอกทุกอย่างตามที่เขาต้องการให้เรียบร้อยเลยในนาทีที่กดเสร็จแล้วทุกคนก็กดส่งปุ่มนี้เลยนะฮะเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะฮะเท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆหรือนัดกันเล่น Dandy's World ในดิสนี้ได้เลยนะฮะ นานมากเลยนะฮะที่เราไม่ได้สุ่มเล่นกับคนอื่นแบบเนี้ยชั้นหนึ่งโอ้ยเฮ้ยทำไมเขาไวจังเลยอะโอ้โหโห มันใช่สายปั่นจริงไหมเนี่ยเราว่ามันไวมากเลยนะอาจจะล่อได้ก็ได้นะเนี่ยโอ้ชอใครโดนงับไปแล้ว แต่บอกไว้ก่อนนะฮะเราไม่มีทางเล่น Yatta สายล่อเด็ดขาดลอย <laughs> Yatta ต้องเป็นตัวปั่นเท่านั้นอายโยอายโยอุ้ยเดินสวยจังเกิดมาเพื่อเดินบนแคทวอล์กเท่านั้นแล้วเครื่องหนึ่งอยู่ไหนกันล่ะอ้าวเสร็จแล้วโอ้โหชั้นนี้ไม่มีอะไรเลยทุกคนชิลเกินโอ้ยหน้ามืดจังใครอย่ามาตีแล้วนะเราคือยาดา ยาดา ยาดาเอ้ามันกลายเป็นยาดาแล้วอ่าแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมี item นี่ไงเขามี item ใหม่มาด้วยนะทุกคนประเภท candy เลยเหมือนกับว่าเตรียมมาพร้อมกับยาดา <laughs> ยาดา <laughs> ไปเสียงมาดูหน้ามันไส้จังเลยอะนี่นี่เดี๋ยวเราดู passive ของยาดา <laughs> เมื่อเราปั่นเครื่องเสร็จจะ random candy ใช่ไหมไหนไหนมันจะมาไงเร็วเร็วเร็วดิเฮ้ยลุ้นจังเลย โอ้แดงแล้วเอ๊ะ ทำไมอันเดียวอะแล้วอันไปไหนอะฮัลโหลอีกอันละอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหทุกคนมันมัน bug อะเอ้าโอ้เฮ้ยได้กล่องช็อกโกแลตกล่องใหญ่เลยเหรอมันสุ่มของดีให้เลยนี่นาดีจังเลยอาชืบชืบชืบเฮ้ยอย่าบังดิจะอาชืบอะอาชืบชืบชืบ <laughs> ยาดา <laughs> อันนี้มีอะไรเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยขอปั่นได้ปะนี่ step ในการปั่นยึบยึบยึบอุ้ยห่างพลิ้วซะด้วยวับวับวับตั้งแต่เล่น Yatta ฮะทุกคนเรากิน candy เป็นว่าเล่นเลยเรียกได้ว่าไม่พ้นเบาหวานอย่างแน่นอน <laughs> กระจายมาปุ๊บกินน่ะไม่รู้สึกว่าขาดแคลนมีรู้สึกแค่ว่าแม่งล้นอุ้ยของใหม่เหรอเพิ่ม speed ในการปั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะแต่ห้าวินาทีนะเอ้ยก็ได้อยู่ปะอยากลองอะกับตัวเราโอ้ย โอ้ยมีการชนซะด้วยเอ้าขอโทษไม่ได้ตั้งใจนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยขอปั่นได้ปะอยากจะลองลูกอมใหม่อะฮ้อยโอเคมามาดีมาแล้วว่าเราน่าจะรอดได้อยู่ไหมได้ปะ เอ๊ะ เอา โอ้ย เอาโอ้โหกระจาย <laughs> เงียบเงียบเงียบเอ้ยเราล่อได้จริงด้วยฮะตัวธรรมดาตามเราไม่ทันไม่ใช่ว่าเรามี speed แค่สี่ดาวหรอกเหรอเฮ้ยยยยยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปแล้วเจ้าตัว Yatta นี่มันคือโลอะไรกันแน่วะจะปั่นก็ได้ จะล่อก็ได้นะ หรือจะเป็นสายเอาตัวรอดโดยการกิน candy จนอ้วนก็ได้เหมือนกัน <laughs> ไอ้ไม่ลอง candy ใหม่ดีกว่า ขอเครื่องหน่อย สักเครื่องหนึ่งเครื่องไหนก็ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเจอโอ้โห เจอฝาแฝดกันซะงั้นเอ้ยทำไมเขามีขาหลังด้วยอะ ฮะแล้วทำไมของเรามันใช้ไม่ได้ เอ้ยลูกโป่งเขาคู่กันป้าสองคนเนี้ยขนาดหน้าปกเขายังมาด้วยกันเลยอะอาจจะมี something อะไรกันสักอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ก็เป็นได้เฮ้ยใครโดนงับ หลุดปะแฮ่หลุดมาเอ้ยขอลองดู ขอลองดู นะเขาไม่ให้ลองเอ้ยเขาให้ว่ะ นี่นะฮะปั่นปกติจะประมาณนี้ โอเคแล้วถ้าบูทเข้าไป เฮ้ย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 เอาเรื่องวะทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยมันไวขึ้นเหรอ <laughs> ไม่รู้ดิรู้สึกว่ามันเท่ากันอะเราแยกความแตกต่างไม่ออกหรอก ว้าวโอ้ยจอ มาดิครับฝาแฝดผมคุณอยากจะงับผมหรือเปล่าล่ะได้เหรอตามทันเหรอเราว่าไม่น่าทันนะไม่ทันไม่ทันเฮ้ยอย่าบังดิไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอ้าตัวหน้ามางับแทนทำไมอ่ะ โอ้สักตามไม่ทันแล้วแล้วเดี๋ยวนะตะกี้มันกระจายสี่ชิ้นใช่ไหมขอเอาสักชิ้นหนึ่งได้ปะล่ะนี่ไง โอ้ยของเก่าไม่มีของใหม่เลยเหรอเราเห็นมีลูกอมหิมะด้วยไม่ใช่เหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงวิตาดีจัดมันคืออะไรจะทำการ random ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ยี่สิบวินาทีเลยเหรอสุ่มเอฟเฟกต์ทุกอย่างใช่ปะที่มีในลูกอมอะได้อยู่นะทุกคนของดีนะยี่สิบวินาทีเนี่ยของดีตรงนี้แหละถ้าเกิดเราสุ่มได้ speed ขึ้นมาก็แปลว่าเราวิ่งไวยี่สิบวินาทีดิเฮ้ยอยากลองเอาเลยเฮ้ยใช่โอ้ได้เฉย <laughs> วิ่งเร็วยี่สิบวินาทีว้าวว้าวยาลงไงอะเฮ้ยเฮ้ยเอ้าแต่ไม่น่าหมดอู้แต่ในธรรมดาก็ยังไว ของดีเหมาะเหมาะเหมาะเอาให้เสี่ยงดวงเล่นได้ <laughs> แล้วยังไม่หมดเลยดูดิฮ่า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  Yatta เจอไฟดับผลจะเป็นยังไงไม่ต้องสืบยังรอดอยู่แน่นอน <laughs> มีกุ้งหนึ่งตัวเท่าที่เราสังเกตมันไม่ได้สุ่มแค่ candy โอ้ยใครเห็นอะเอ้ยอยู่ไหนอะเจ้าตัว Yatta มันไม่ได้สุ่มแค่ candy นี่นะแต่มันสุ่มทุกอย่างที่เป็นของหวานเลยเนาะช็อกโกแลตก็นับด้วยไงเราก็เลยได้กล่องใหญ่มาแบบเนี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เลยอะ <laughs> ในตอนนี้เรามีแต่ช็อกโกแลตเต็มตัวไปหมดเลย เบาหวานแดกแล้วครับเอ๊ะยังตามอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยยังตามอยู่ แต่เรารอดได้จริงนะเดินเฉยๆด้วยซ้ำไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่ากุ้งตามมาหรือเปล่าแล้วมีอีกตัวไหมเอามาให้หมดเลยมาเออเอามาเดี๋ยวรอให้กลายเป็นสายล่อซะงั้นเออเออมับทำไมอะยังไม่หมดเลย stamina ไม่ได้ใช้ผมเดินธรรมดาเลยฮะเดินแบบสวยๆเลยดูดิผม chill ครับผมโอ้ยใครมันเห็นอีกอะมีแค่สองไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยมันจะมันจะโดนไหม <laughs> แล้วว่ามันจะโดนหรือเปล่านะ <laughs> ฮ่าดูดิอ้าวทำไมมีสามตัวอ๋อ <laughs> อีกตัวนั่นคืออะไร <laughs> ไม่ใช่แล้ว อ๋อโอ้ยโอ้ยมีแซงด้วยมีแซงด้วยอย่าลัดคิวดิพี่ชาย เออไปต่อแถวข้างหลังเลยนั่นเรียบร้อยเขาให้ แย่ไปแล้วเว้ยปั่นก็ได้ล่อก็ดีเป็นได้หลายอย่างพอดกอง อ้าวดับอีกแล้วอะไรวะกู๊บโอ้โห ไม่หรอกฮะ <laughs> ไปปั่นกันเถอะนะ eat and eat eat and eat เย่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 หางสะบัดสะบัดหางสะบัดสะบัด อืมแจก candy ซะหน่อยโอ้ยกำเบาไม่เอาอะ เด้งเลยย่าอ้าวเฮ้ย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 โอเคยังได้อยู่ใช่ไหมอืมลูกอมนี่อีกแล้วเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอไปกันเถอะ เฮ้ยอ้าวเจอกันอีกแล้วเรายังได้ research ไปครบเลยอย่าเก็บเวรกรรมอ๋อ <laughs> ไม่รู้ตัวนี้มาปะเถยมากันอย่างต่อเนื่องทุกคน หลังจากไฟดับสองชั้นก็เป็นแมนอย่างวีว้าว มีปัญหาอะไรกับเราไหมไม่รู้ไปลองล่อดูไหม พระชากุ้งเหรอไม่มีปัญหามานี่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 เดินเฉยๆก็ได้วีฮัลโหลอยู่ไหนโอวีมานี่ เออได้ไหมเฮ้ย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 ทุกคนเราว่าเราว่าไม่ได้ เอ้ยเอ้ยได้เปล่าถ้าไม่โดน slow น่าจะอ่ะโอเคถ้าไม่โดน slow โอ้ยถ้าไม่โดน slow รอดได้ทุกคนแต่ถ้าเกิดโดน slow เราเอ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ยเลยมันเอาไอ้ป้ายนั้นมาบังหน้าเราไปแล้ว ขอโทษลาเซล เออเออเออโอ้ยน้ำเต็มเลยมานี่มานี่มานี่เอามา เออโอ้ยโอ้ยแล้วเก็บป้ายนี้ด้วยอุ้ยขอบคุณครับแม่คุกกี้ขิงเธอใจดีกับเราจังมานี่มานี่มานี่งับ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 โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย slow สองอ่ะมันทำให้เราล่อไม่ได้อะทุกคน โอ้ยมาอีกแล้วหรือมันล่อได้วะลองดิ ไม่อยากลองเลยอะลองดูก็ได้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลองแล้วไม่ได้ถ้า slow สองมันคือลด speed เรากลายเป็นกี่ดาวอะสามดาวเหรออืมมามาโอ้ยโอ้ยเราว่าเราลองมาพอแล้วเราไม่เอาแล้วอะเออไม่เล่นกับมันแล้วอะมันชอบ slow อะไม่หนุกเลยไปปั่นดีกว่าไม่เล่นแล้วฮะผมไม่เล่นกับคุณแล้วฮะเอาแม่คุกกี้ขิงปะโถเอ้ยเธอบริจาคให้เราด้วยมันช่วยหน่อยแล้วกัน โอ้โอ้แม่งรัวเลยโอ้โอ้รัวจริงๆกับชีวิตนี้เออเออกดหน่อย รู้จักแม่คุกกี้ขิงแล้วเออเอาพวกนี้มาด้วยเอามาเอามาเอามาโอ้ยทำไมมันไม่ปั่นกันเลยอะเออเออไม่รอแล้วอะไม่เอาแล้วจะไปแล้ว ทุกคนอย่ามามุงตรงนี้มันเด่นเกินออกไป มาแอบขโมย candy เหรอปะเนี่ย เงียบไม่ให้นะอันเนี้ยอันนี้ไม่ให้ด้วยเอามาไปฮะไปฮะ เฮ้ยใครโดนอีกแล้วอะใคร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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแจกของดีฮะทุกคน <laughs> น่าจะเป็นเจ้าตัวแบบเราอะยาดา เงียบไปเลย ว้าวโหว้าว
อ๋อ
มาอีกแล้ววี แล้วห้องนี้อือหือแต่ทุกคนฮะเราบอกเลยนะว่าเจ้าตัว Yatta เนี่ยเล่นสบายมากเลยอะไม่รู้ทำไมมันถึงได้ง่ายขนาดเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าจุดอ่อนของมันคืออะไรอะ stamina เหรอแต่ถึง stamina จะน้อยอะมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะด้วยความที่ตัวธรรมดาก็ตามไม่ทันตัว main ก็ไม่รู้อะเจตวีอะ รู้แค่โอ๊ยทำไมต้องดักหน้าแบบเนี้ย โอ้ยตัว main ที่เราเจอมีแค่ V ซึ่ง V อ่ะปกติมันก็ตามไม่ทันหรอกถ้าเกิดมันไม่มี slow สองเนี่ยอ่ะอ่ะไปบ้านดีกว่าโอ้ยใครเห็น แงบแงบโอ้ยเดี๋ยวดักหน้าอีกหรอกเออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้มันทางไหนก่อนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตันนี่ห้องนี้มันตันนี่อืมเต็มเต็มตีนไปแล้วครับ อาจารย์โอ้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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนงับแล้วเรารู้สึกว่าอ่าแหลกไปเลยแมปมันเปลี่ยนไปปะเนี่ยฮะชั้นเนี้ยมันไม่คุ้นเลยอะ ว้าวไปแล้วใครจะแหลกไม่รู้เราต้องรอดไว้ก่อนเงี้ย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  อีกแล้วนะเฮ้ยไม่ทันปะเฮ้ยมีเพื่อนร่างแหลกแล้วฮะ รีไปเรื่อยๆทุกคนตราบใดที่ไอ้เจ้าวีมันยังไม่ใส่ slow สองให้เราแล้วก็รีไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งโอเครีพอใจแล้วไปแล้วครับปกติตรงนี้มันจะมีทางแยกไม่ใช่เหรอวะทำไมมันดูงงๆเงี้ยมันเปลี่ยนไปจริงด้วยเฮ้ยทำไมเสียงมันเริ่มเงียบวะฮัลโหลยังมีคนอยู่ไหมครับผมกลัวจังเลยอืมแจกอีกสองชิ้นไหนวะโอ้โหเวลามากระจาย candy นะทุกคนมันหายากจากจอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวีเล่นยากอ่ะไม่เล่นด้วยหรอก นี่นะอะไรลูกกลม speed เอามานี่ใช้โอ้โหมีเหลือหนึ่งหัวใจแล้วเหรอเหมือนกันเลยฮะอุ้ยมีของดีเปล่าไม่เห็นเลยอะ boost speed โอ้ยติดอืมแล้วก็มามาแล้วมาแล้วแง่ผีหลับเธอรอดหนึ่งหัวใจเหมือนกัน <laughs> สมาคมหนึ่งหัวใจฮะตอนนี้เจออีกหนึ่ง main โอ้ถ้าเป็นรากไม้น่าได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยลืมอืมเกือบไป น่าจะรอดได้นะให้เขารอดไปแล้วกัน <laughs> ฮะเสียงเหมือนไอไซบีเรียนพันทางเลยใช่หรอมีตัวอื่นนอกจากรากไม้หรอ ฮ่อยเออมีลูกโป่งเน่าด้วย ปิ้งอ่ะฮะแล้วอ่ะโอเคโอ้โหเขียวล้วน <laughs> อันนี้มันทำอะไรได้วะอ๋ออ๋อโอเค regen stamina นะทุกคนไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีปั่นต่อหน้าเห็นหรือเปล่าเอาแค่นี้ดีกว่าเห็นหรือเปล่าเฮ้ยเอาพวก main เป็นอะไรกันอะสายตาสั้นเหรอ อ๋อ <laughs> เห็นนี่นะเฮ้ยสวัสดียาดา ฮะฮะทำไมหมามาหาเราอะเราสามารถจุกหมาได้หรือเปล่า เรามองแล้วไม่น่าได้นะมันมันตามเราทันว่ะ <laughs> โย วิ่งให้หลุดสะบัดให้หมด ไม่รู้ว่าเป็นใคร เดเดไอ้ไม่นะ อ่ะอ๋อตัวนี้เห็นแทน โอ้ยขอโทษนะยาดา <laughs> โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมติดตลอดไม่สนสถานการณ์อะไรทั้งสิ้น เครื่องกลางนั่นมีผู้กล้าในการปั่นซะด้วยตรงนั้นปั่นไปเลยแล้วกันอันนั้นอีกเครื่องหนึ่งเราเห็นข้างในด้วยใช่ไหมใช่ใช่อันนี้ต้องเก้าเก้าไว้ก่อนเลยแค่หยุดไว้ก่อน สู้ๆผีหลับอุ้ยใครเห็นแล้ววะไม่เห็นวะเฮ้ยฮะ อยู่นั่งไกลเห็นได้ไงไอหมามั่วแล้วโอ้โห มาเยอะเลยหลุดไหมครับ โอ้ยปั่นเร็ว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 เฮ้ยอาผมไปแล้วไม่ใช่ห้องชีตและไฟไม่ดับเฮ้ยไม่ใช่ไฟไม่ดับด้วยเหรอเฮ้ยโอ้โหดีจังไม่ใช่สักอย่างเลย แล้วเจอตัวอะไรอะ ป๊อปปี้เองเหรอเฮ้ยบังเทนเองเหรอ เฮ้ยฉันนี่ใจดีไปปะเนี่ยอย่าตายอีกแล้วเอ้ยเอา